ลำดับที่หนึ่งขอเชิญโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการจับสลากค่ะ เพลงจับสลากรำซิมารำ
โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ เพลง ดวงจันทร์วันเพ็ญ ยอดชายใจหาญ และรำซิมารำ
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงกรดสมศรีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามคงควักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจา กังวานอ่อนหวานใจ ใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ยดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงกลดสนสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามคงความยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย โอยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องขอรวมชีวีกอบธรณี ชาติ แม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องขอรวมชีวีกอบธรณี ชาติ แม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริง ไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่น ไม่สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริง ไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นทุกข์ ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นไม่สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย